ไม่ลูกก็ถอยจากไม่ไม่ไม่แหละ
Không là con là người không?
พร้อมกันทุกอย่างลูกไม่ก็ถอยจาก ไม่ไม่ไม่นั่นแหละ
Đồng ý không? Không sẽ lùi chứ không?
มันจะได้ไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหม
Thế thì không cảm
ถอยลูกก็ถอยจากตัวถอยเองนั่นแหละ มันจะได้คลายทิ้งคลาย คลายช่วยบุกช่วยไปด้วยกันทุกสิ่งอย่าง พร้อมกันไปพร้อมกันไปกับสรรพสิ่ง มันจึงจะกลายมันจึงจะกลายเป็นการปลดมันไป มันจะเอาใส่ตัวเองไม่ใช่ที่ตัวเองไม่ใช่เอาใส่ตัวเอง ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งเนี่ยเรียกว่า มันไม่ใช่การเอากันในตัวมันเอง ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยมันไม่ใช่การเอากันในตัวมันเองลูก ลาช่วยเด็กช่วยไปด้วยกัน ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ย มันไม่ใช่กายเอากายมันไม่ใช่จิตเอาจิตมันไม่ใช่ธรรมเอาธรรม เออมันไม่ใช่สรรพสิ่งเอาสรรพสิ่ง เรียกว่ามาคลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกัน พร้อมกันทุกอย่างเหมือนเดิมพร้อมกันเหมือนเดิม ทุกอย่างทุกอย่าง
Mọi mọi.
ดำริล้างดำริไปด้วย นี่นะ
Hãy tắt cả
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันดำริล้างดำริ ไปด้วย
lấy cả lấy cả không lấy cùng nhau
อนุภาพมันจะได้กลายเป็นไฟช่วยเด็กช่วยกันไปเรื่อยๆ
cả tắt tắt bớt là sẽ đi lại và giải thoát với nhau.
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปพักอยู่ตรงนิ่งตรง เฉยไปแช่อยู่
Nếu không là đi đó thì sẽ tĩnh lặng không thôi.
ตรงนิ่งตรง เฉย ของธรรมดา มันก็ดังนั้นก็ดำริล้างดำริไปด้วย
Hãy tắt kiểu tắt
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ทุกอย่าง
không cả không cả không
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาทุกอย่าง
mọi không lấy cả lấy cả không lấy mọi
สละมันทั้งตัวสละตัวไม่สละอะไรทุกอย่าง
cả cả cái cả cả cái không cả mọi
ละมัน ทั้งตัวละตัวไม่ละอะไรทุกอย่าง
bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ mọi
สรุปแล้วก็ไม่นั่นแหละไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นั่นแหละ
không cả không cả không
สรุปแล้วก็ไม่เอานั่นแหละไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละ
không lấy cả cái cả không lấy
ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มี
không có cả có cả không có
ไม่เป็นมันทั้งเป็นทั้งไม่เป็น
không là cả là cả
อย่าทรงนะอย่าทรงนิ่งทรงเฉยนะเดี๋ยวหนักเลย เดี๋ยวหนักหนืดเลย กระจายออกสิ ทุกอย่าง บานทิ้งบานบานออกสิบานออกสิ บานออกจากความบานเองสิบานทิ้งบาน ทิ้งก็ทิ้งตัวทิ้งเองสิ ทิ้งก็ทิ้งตัวทิ้งเองสิ ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอา เฉยไม่ได้นะต้องดำริเรื่อยๆมันจะได้มหากรุณา active มหากรุณา active หน่อยก็ดำริล้างดำริเรื่อยๆดำริขึ้นเรื่อยๆ ให้ไปเรื่อยๆลูกให้ไปเรื่อยๆ ให้ไปเรื่อยๆ ไม่เอากันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปเรื่อยๆลูกทุกอย่างทุกอย่างสรุปให้เรื่อยๆตรัสรู้ให้เรื่อยๆสรุปให้เรื่อยๆ เปิดให้เต็มที่หน่อยลูกเต็มที่เลยทุกอย่างเปิดให้เต็ม ที่
Mở ra để mở ra để
ออกไปเลยลูกอย่าไปบล็อกอยู่ตรงแช่ ตรงจุดหนึ่งจุดใด
đừng khóa lại chỗ không nhìn một chỗ nào.
มันจะได้ไม่มีขอบเขตไปด้วย
Không có
แค่นี้แค่นั้นแล้วมันอึดอัด
cái nào đấy là
แค่นี้แค่นั้นมันคับแคบลูกมัวแต่แค่นี้แค่นั้นแค่อะไรไม่ก็อึดอัดคับแคบนะ สิ่งที่ไม่มีขอบเขตดังนั้นก็เปิดก็ต้องเต็มที่หน่อยเปิดก็ยิ่งกว่าเปิดหน่อยสิ มันจะยิ่งกว่าเปิดได้อย่างไรเล่าก็ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละเออเปิดที่มันยิ่งกว่าเปิด เปิดไม่เอาเปิด เปิดแบบว่างล้างดับล้างว่างล้างทุกสิ่งอย่าง ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนเดิม ไปด้วยกันทุกอย่างทุก อย่างอย่าแค่นี้แค่นั้น
Đi cùng mọi giới hạn này giới hạn nọ,
ไปด้วยกันแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนเดิม
đi cùng nhau cái cách không lấy cả lấy cả không lấy,
อย่าแค่ นี้แค่นั้นอย่าแค่อะไร เอาให้มันเต็มที่
thì giới hạn này giới hạn nọ, giới hạn không lấy tuyệt đối.
อย่าไปอย่าไปตรงนิ่งถ้าตรงนิ่งก็
Đi
แคบอีกครับแคบอีก
nếu mà đi chỗ tĩnh lặng thì lại
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ยมัน
nhưng mà nó không
นอกเหนือทั้งนิ่งไม่นิ่ง
nó không nó vượt ngoài tĩnh lặng không tĩnh lặng,
เพราะว่ามันไม่ใช่การเอา
bởi nó không phải là sự lấy,
สิ่งที่มันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเนี่ยมันไม่ใช่การเอานิ่ง เอาไม่นิ่ง
mà không lấy cả lấy cả không lấy, nó không phải là sự lấy cả lấy cả không,
มันไม่ใช่เป็นการเอาสงบหรือไม่สงบ
nó không phải là sự lấy bình an hay không.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy cả lấy cả,
นั่นแหละทั้งหมดของไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึด
nó là toàn bộ của không lấy cả không.
ไปเทน้ำกันหน่อยดิ เคลื่อนไหวไปเนี่ยเคลื่อนไหวไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันทุกอย่าง ถ้าไม่เคลื่อนไหวแล้วมันจะแช่ง่ายแช่นิ่งแช่เฉย
Không chuyển động nó thì dễ dễ dàng
มันไม่ออกมันจะไม่ ออก
không ra,
ต้องเคลื่อนไหว
cần phải chuyển động.
เคลื่อนไหวไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Động sẽ không động,
ไปแบบไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
động sẽ không động,
ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
động sẽ không lấy động động.
เคลื่อนไหวไป แบบสละมันทั้งสละทั้งไม่สละ
Từ khỏi đi cả cả không động.
ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เอง
Lại mà
ถอยกลับมาไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
không cả không cả không
ถอยจากตัวถอยเอง
đi
นี่ ไม่เอาก็ถอยจากตัวไม่เอาเองไม่เอาก็ถอยจากตัวไม่เอาเองมันจะได้ไม่เอาจริง ไม่ก็ถอยจากไม่ไม่ไม่นั่นแหละมันจะได้ไม่จริง
Không, không, không.
ถ้ามันเป็นทิฏฐิกำหนดแล้วมันทิฏฐิไม่ล้างทิฏฐินี่ มันจะ
Nếu mà nó là tư tưởng
เวทนามันจะตกค้างแล้วกลายเป็นนิวรณ์ร่วมกัน
là nó sẽ trở thành
หนืดเหนียวแช่ซึม
chìm
นิวรณ์ร่วมกันแสดงว่าทิฏฐิมันไม่ล้าง
Nó cho rằng là tư tưởng không sửa
ตัวดำริไม่ล้างตัวดำริ
cái tác dụng không sửa cái tác dụng.
ไม่ก็ถอยจากไม่ไม่ไม่เลยทุกอย่าง
Không,
ดี
không
มันห่างนี่แหละ มันห่างอะไรเป็นกลุ่มๆเลยกันไม่ตีอันนี้ เออนั่นแหละแปลจะได้ไม่ไม่ชนกัน แปลดังไงก็แปลเถอะ น้ำหนึ่งอยู่ตรงกลางระวัง ไม่ลูกก็ถอยยังไม่ไม่ไม่อีกนั่นแหละมันแล้วมันจะไม่จริงไม่ที่มันไม่ใช่อะไรไม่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 
Không mà
นั่นแหละเรียกว่าดับล้างจริงๆเลยอย่างนี้
là dập tắt.
เอออย่างนี้ค่อยดีขึ้นหน่อย เออ ไม่เอาก็ถอยจากเอาไม่เอานั่นแหละถอยจากเอาไม่เอานั่นแหละเออมันจะได้ไม่เอาจริง
Lùi từ lấy không lấy thì là không lấy.
แค่ไม่ น้อยไม่ถอยจากไม่ไม่ไม่นี่ดับล้างเยอะแล้วไร้ร่องรอยล้างเยอะ
Nó dập tắt được rất nhiều dấu vết rất
ดำริ ก็บริสุทธิ์ ถอยจากไม่ไม่ไม่ดำริเรียบร้อย
không không
ไร้ร่องรอยล้างเองดับล้างเอง ถอยจากตัวถอยเอง ถอยมันทั้งถอยทั้งไม่ถอย ถอยจากไม่ไม่ไม่
Lùi từ không không không.
เดี๋ยวไปไปไม่ค้างมันก็กลายเป็นสะกดจิตอีก
Không
กลายเป็นสะกดอีกเออ
trở thành thôi miên tâm.
ก็ถอยจากไม่ไม่ไม่นั่นแหละ
Từ không không không.
อย่างเงี้ยนะ นิพพานน่ะไม่มีลูกทั้งไม่ไม่ไม่
Niết bàn không có cả không cả không,
ไม่มีไงทั้งมีทั้งไม่มี
有 没有都 没有。
không có cả có cả không.
ไปนั่นเลยไชนิดเป็น เวียดนามนี้ เวียดนามนี้ไชนิดนี้ ถอยก็ถอยจากตัวถอยเอง
话不一定会反伤，
นั่นแหละมันจะไม่เหลือตัวไม่เหลือเองถ้าอย่างนี้มัน
这样子
อนุภาพมันไร้ร่องรอยล้างมันไปตลอดแหละเออ
一直一直的清理，
สรุปดีๆไม่ใช่ไม่ใช่ดำริล้างดำริดีๆไม่ใช่ดำริไปข้างหน้าเรื่อย
不是起念再起
ดำริไปในอะไร ดำริล้างดำริ
念，起念不是起念。
นั่นแหละเดี๋ยวโอเคขึ้นแล้วพอถอยจากไม่ไม่ไม่เป็นก็เรียบร้อย
Còn không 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 được rồi là xong,
เริ่ม ดับล้างเริ่มไร้ร่องรอยล้างกันจริงๆแล้ว
bắt đầu bắt đầu có dấu vết được.
就 清醒起来。
อย่าไปอยู่ตรงไหม้ถ้าไป อยู่ตรงไหม้มันก็ยังไปสะกด
Đừng
ไว้อยู่ยัง
ở chỗ không vẫn còn
เป็นดอกไว้อยู่
vẫn còn in đọng.
ไหม้ก็ถอยจากไหม้ไม่ไหม้
Không thì không không không
มันจะได้คลายทิ้งคลาย
giải và hoàn toàn
ว่างไม่เอาว่าง
chống không không
ดับไม่เอาดับ
dập tắt không dập tắt.
ไม่สิทุกอย่างลูก
Không
ไม่ลูกก็ถอยจากไม่ไม่ไม่ทุกอย่าง
không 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 mọi
ทุกอย่างเลย
mọi thứ
ไม่ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เลยทุก อย่าง
không và không cả không không luôn mọi.
มันทะลุศาลาไปเลย
Hãy để nó xuyên qua cái xà la này,
ที่ ให้มันเลยศาลาไปสิ ทะลุศาลา
để nó qua cái xà la.
เนี่ย อย่านิ่งนะถ้านิ่งแล้วมันหนืดเหนียวไปด้วยกันเลยมันซึมเลย
Chấp dính cùng với nhau
อ๋อสิเออกระจายออก
đánh ra tán ra.
ไม่ต้องกลัวหลงหรอกกระจายออกไปไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละมันไม่หลงหรอก มันจะไม่หลงทั้งหลงทั้งไม่หลงแหละ
Nó sẽ
迷和不迷都不迷。